อย่าพันเด้ เรียบร้อยแล้ววะโอ้พี่น้อง ปล่อยไว้ก่อน เผื่อออกเนาะ ออกบ่ เอาไปเนี่ย ผูกไว้ก่อนนะตัวแรกพันไม่ยลาบ มายิงปลาตอนแรงๆนะครับแก มาพอพานภูมิอยู่นี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งครับเผื่อมีตัวอื่นเนาะโอเคมาแล้วแต้มแรกเดี๋ยวค่อยลงไปเอาตอนกลับ <laughs> คัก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  พานภูมิมาขึ้นต้นข้างๆยิงขึ้นไปเลยแล้วพี่น้องตัวบักใหญ่ป่ะ โซปลาด้วย โอ้ใหญ่หลายอะ พูดเลยพี่น้อง โอ้ผมว่าจะเห็นหรอครับ โอ้เลยแม่บักใหญ่เลยว่ะ คัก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 เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอัปเดตผลงานตอนกลับบ้านพี่น้อง ผ่านภูมิได้ตัวใหญ่ของผมตัวน้อยๆวะเนี่ยพันอยู่เนี่ย รอก่อนจะขึ้นมาอีกบ่ <laughs> ดูดูพี่น้องดูปลาผ่านภูมิโชว์ดูครับโอ
โซยอด้
ไซโลว่ะตัวเนี้ย
โลแน่นอนครับโลแน่นอน
เข้ากลางลำเลยครับเพื่อนจะไปถอนเขี้ยวเลยเด้อเพื่อนปวดเขี้ยว
ไปหาแค่จะปวดแค่เอาไปแล้ว
มือหลังพอกันใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเขานั่งดูอีกจักหน่อยครับเผื่อมีขึ้นอีกเนาะอย่างไรก็ได้ลงน้ำบ่ปลาเปียกคักๆพี่น้อง ไปได้ปลาไปปิ้งแรงอยู่ครับ ยังยังบ่ได้เลย <laughs> อยู่ในน้ำอยู่ <laughs> เดี๋ยวค่อยเบิ่งกัน ลงปลาดีกว่าพี่น้อง ได้เปียกจนได้เนาะ เฮ้ย ลึกพร้อมเด้อทีเนี่ย โอ้โอ้นี่สาบลึกพี่น้อง เสลปา พันแบบเด ไล่สายก่อนพี่น้อง โอ้อยู่นี่ โอ้พันริ้วๆเลยพี่น้อง มันจะมืดจะค่ำนะครับ ต้องลงเอาก่อน เอาหน้าภูมิกลับไปแล้ว เออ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  โอ้ยแห่งน้ำมีดกับบุมี จับถือปลาแล้วครับ ยังเอาขึ้นมาบ่ได้ ลูกปืนอยู่ซื่อเลย หักได้บ่ ไม่ยาลาบเนี่ย อ๊บอ๊บอ๊บโอ้พันริ้วๆเลย พันสุดยอด พี่น้อง พันจน <laughs> เสียวลูกปืนได้บ่ครับ แบบไหน เดี๋ยวปลาขึ้นมาก่อนเนาะ พันคักพันเนไป โอ้ นี่อะปลาโอ้เกือบข้ามโอ้เราได้ตัวอ้วนอยู่พี่น้อง ตัวอ้วนตัวอ้วน เกี่ยว ดีกว่าข้ามเลย คักดูครับพูดแล้วพันเร็วอยู่ เข้าหลังด้วย ดีว่ามันยังเหลืออยู่เลยพี่น้อง นี่ก็สิได้ตัวนี้แหละครับกลับบ้านเรา เดี๋ยวก็ไปเบิ่งเนาะพี่น้องโอเค กว่าสิได้ ไปพี่น้องกลับบ้านแรงแล้วแล้วแรงแล้วละโอ้ โหมื้อนี้อ้วนครับ ตัวก็กำลังงามพี่น้องกำลังกิน คงบอกว่าอย่างสั้นนะครับไซส์สวยครับ โอเคขอบคุณที่ตามรับชมนะครับคลิปนี้สั้นๆเนาะมายิงปลาตอนแรง ไปเอาต่อมากับไอ้กบกับพานภูมินั่นแหละครับ หวังว่าจะหมานอีกนะครับมื้อหลังมายิงไปกินไหมพอได้กินครับ ก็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  ไปกลับบ้าน ขึ้นเตาเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ ไม่เลย <laughs> กะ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 